ครับนะครับพบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์มารู้จักนะครับ กับหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับหญ้าที่ได้รับความนิยมมากชนิดหนึ่งนะที่ปลูกในหน้าแล้งหลังเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับ ดูภาพรวมองค์รวมของหญ้าสวีทจัมโบ้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ นี่คือหญ้าสวีทจัมโบ้หญ้าสวีทจัมโบ้เนี่ยจะเป็นลูกผสมนะครับ จะ ลักษณะต้นอยู่ในตระกูลข้าวโพดนะครับข้าวโพดข้าวฟ่างนะครับ ลักษณะต้นก็คือนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือต้นแก่เต็มที่แล้วนะครับ พร้อมให้ผลผลิตพร้อมให้เมล็ดแล้วนะครับหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ เป็นหญ้าที่อายุสั้นนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือ สามารถ ได้ผลผลิตไว หลังจากปลูกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเนี่ยได้ตัดแล้วนะครับ โตไวได้ผลผลิตไวโปรตีนประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นิยมปลูกมากช่วงหน้าแล้งนะครับ ตัดแล้วก็ถ้าเราตัดเรียบร้อยแล้วเราให้ปุ๋ยนะครับ ให้น้ำได้ตัดประมาณ สองถึงสาม ตอได้นะครับ เป็นพืชอายุสั้นแหละนะครับ แต่ว่าโตไวได้ผลผลิตไวโปรตีนสูงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่เคยเห็นก็ดูชัดๆอ่ะผมโน้มมาให้ดู อันนี้คือแก่แล้วนะ แก่แล้วครับ แก่แล้วนี่คือแก่แล้ว ถ้าสมมติต้นแก่อย่างนี้ แน่นอนแหละสัตว์เรากินไม่ได้ทั้งหมด เราก็อยากให้มันแก่ขนาดนี้นะครับหญ้าสวีทจัมโบ้เนี่ยนะครับ เหมาะมากกับเกษตรกรทั่วไปนะ เพราะว่าเราสามารถปลูกแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็เอาไปให้สัตว์เรากินได้เนาะ อีกส่วนหนึ่งเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าหญ้าสวีทจัมโบ้ประมาณสี่เดือนเนี่ยครับ สามถึงสี่เดือนก็จะเกิดเมล็ดพันธุ์อย่างนี้ละนะครับ เกิดเมล็ดพันธุ์อย่างนี้เราสามารถหัก เมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาไปตากแดดไว้ พอเอาไปตากแดดแล้วก็เก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ฤดูกาลต่อๆไปได้นะครับหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ โปรตีนสูงใบนุ่มอ่ะมาดูใบใกล้ๆครับ นะครับ มาดูใบใกล้ๆนี่ครับ เนี่ยครับพุ่มเดียวเนี่ยก็ได้ผลผลิตเมล็ดมาเยอะเยอะมาก นะครับ เมล็ดสวยๆเต่งๆตึงๆนะครับ นี่นะครับ สามารถที่จะ เก็บไปแล้วก็เก็บเมล็ดเองได้ว่าง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซื้อตลอดประหยัดนะครับ เช่นเราเก็บอย่างนี้อ่าหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็เอามาปลูกได้เลย พอปลูกแล้วก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่งในการที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ขยายในปีต่อๆไปนะครับหญ้าสวีทจัมโบ้หญ้าสวีทจัมโบ้หญ้าอายุสั้น โปรตีนสูงได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไวนะครับ ตรงนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็น ก็ดูชัดๆอ่าเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ ดูชัดๆนะครับ ว้าวนะครับ ใบนุ่มนะครับ โปรตีนสูงโอเคนะครับ วันนี้เกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นำสาระดีๆมาสำหรับคนที่สนใจจะหาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกเลี้ยงสัตว์นะ ว่าจะเอาชนิดไหนพันธุ์ไหนดี สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ